สวัสดีครับ นี่คือโซลาร์เซลล์ แบบพกพานะครับผม ตัวนี้คือรื้อออกมา เปลี่ยนแบตนะครับ เพิ่งซื้อมาไอ้ตัวนี้มันจะ ประมาณ 1,200 วัตต์ครับตัวนี้ ฐานที่มากับมันนะครับ เอาวิธีแกะก่อนตอนแรกมันจะมีเหลี่ยมมีมุมนะครับผม แล้วก็ใช้คัตเตอร์งัดเหลี่ยมออกมา มันจะมีสี่มุมสี่เหลี่ยม งัดออกมาแล้วก็ขันน็อตออกมาครับผม นี่ข้างใต้วงจรมันจะมีฐานอยู่3ก้อนนะครับผม ตัวนี้เป็นฐานจีนแดงเบามาก ทดสอบการใช้งานแล้วได้อยู่ประมาณ 3 ชั่วโมงครับ ก็เริ่มจะหมดแล้ว เพราะว่าฐานมันไม่ค่อยดี นี่ผมจะมา modify อัปเกรด ใส่แบตสัก5ก้อนนะครับผม เพื่อความ ยาวนานในการใช้งานแสงสว่าง ตัวนี้เป็นแผ่นอลูมิเนียม แผ่นอลูมิเนียมบางๆตัวนี้ แล้วก็กระจก นะครับ โอเคครับ เดี๋ยว รื้อก่อน ครับผมหลังจากอัปเกรดแบตเตอรี่ไปนะครับผมใส่ไปจำนวน5ก้อนครับผม อัดใส่เต็มที่แล้วครับ น่าจะสว่างแน่นอน นะครับผม มันจะมีซ็อกเก็ตเดิมเล็กๆอยู่ ตอนแรกเราก็เอาคีม ใช้คีมใช้อะไรบิดออกนะครับผม เพื่อจะมีช่องว่างสำหรับใส่ฐานหรืออัด modify เข้าไป นะครับผม ยอดเยี่ยมมากเลยครับ สว่างตาแตก แจ๋วเลย โอเคครับผมขอบคุณครับ